อ่า สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเหรอครับพี่
มาถึงเวลาทานข้าวนะคะ
ครับ
เราก็จะมีพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
เออโอ้พี่มีอะไรเหรอครับนี่
มาทานข้าวร้านป้าซอแบบ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของยูทูบเบอร์นะครับที่มาทานข้าวในเช้าวันนี้นะครับ FC
ทุกคนเลยนะคะ ก็มีจ่าเอ็มน้องเอ็มเดอร์นะคะ
อ่า
พี่แดงนะคะ แล้วก็โจ
นี่นะครับมีหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุงแดงพี่เอ็มนะครับ อ่าหมูโจพี่เอ็มเดอร์ แล้วก็พี่เฟื่องบุญชูนะครับและก็คุณ
แมงกะพรุน
นะครับรอแป๊บนึงนะคะ
นี่นะครับ แมงกะบี้นะครับแล้วก็
หมักแม่งในการทำ
นี่ครับ แล้วก็เอ่อพี่โอ๊ตนะครับ
แมงกะบี้สวัสดีครับ
อายายซอใช้นะคะนี่
โอ๊ตเจอผู้ชายหรือยัง
ยายซอนะคะแอดมาสั่งอาหารแต่ยายซอให้แอดกะเพรานะคะ
โอ้ยถามอะไรอย่างนั้นเจอคน
วันนี้เพิ่งจะเห็นคนเนาะเลยทำไม่ทันขอโทษนะคะ
เอ๊ะโอ๊ต
เห็นไหม
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเจอผู้ชายในเครื่องแบบหรือยัง
แล้วแล้วเวลานั้นเวลาแอด
เจอแล้ว
เป็นไงหุ่นน่ากินไหม
สั่ง
หุ่นก็บึกบึนดี
เวเวลาสั่งกะเพรายังจะให้ผสมอีกนะ
ตัวจริงหลอกกว่าในในในโซเชียลนะ
นี่คือยายซอนะคะ
เอาแล้วนะตัวจริงหรอกมาดู
แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวดู
อะไรเนี่ย
ด้วยกันมา
ผู้ชาย
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คนคนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เฮ้ย
เอาไม่ใช่นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สเปคโอ๊ต ไม่ใช่สเปคโอ๊ตนะฮะ
ไม่ใช่เหรอ โอ้ย
นะครับ ไม่ใช่สเปคโอ๊ตอย่างเด็ดขาดนะฮะ
เราเราโดนทิ้งเราโดนเทได้ไงเนี่ย
เออเอาเอา
เฮ้ยผมโดนเทแล้วอะ
เออไม่ใช่โอ๊ตมานี่
ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อยพาไปดู
แล้วแล้วก็แมงกะพรุนนะคะพี่เฟื่องบุญชูนะครับ
จ้า
นี่ครับไปเจอยังเจอยัง
ดีกว่า
เออพี่โอ๊ตจะพาไปดูใครเอ่ย
ไม่รู้ผ่านไหมครับเรียกก็ไม่หัน
โอเค
อ่า
ครับ แล้วก็
ก็ลงบันทึกประจำวันก็ไปแล้วก็
ครับหมูโจครับสวัสดีครับ
นี่ครับโอ้ยเจอยังเจอยัง
เป็นหน้าที่
ห้าพันซับภายในหนึ่งข้ามคืน ชั่วข้ามคืนนะครับ
แอดมินโอ๊ตจะรู้ที่สุดนะครับ
ก็ทันมากันในรถอะเนาะ
สายดันสายดันสายดัน
สนุกสนุก
เออดันกันดันกันหน้าดูเลยนะครับ
โอ้โหมากันเยอะมากเลยอะ
นะฮะเรา
มากันเป็นแถวเลย
เร็วนะถือว่าเร็วนะ
แล้วมันก็พูดมาถ่ายผู้ชายกันเร็ว
เร็วมากก็ไปก็ดูรำไงดูรำประมาณสามสามคอนเทนต์ของสามช่อง
นี่ไงถ่ายถ่ายผู้ชาย อ๋อเนี่ยครับ มาถ่ายผู้ชายกัน
ใช่
ครับจ่าเอ็มสุดหล่อนะฮะ
อ่านี่ก็คือช่องเฟืองนะครับ
ครับผม
สู้แมงกะบี้ไม่ได้หรอกครับ
โอ้โหดัดฟันนะดัดฟันดัดฟันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
สู้แมงกะบี้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวยิ้มหน่อยดิ
สู้แมงกะบี้ไม่ได้
โอ้โหสู้เลย เข้าใจเอ็มต้องสองเท่าไหร่สามแสนกว่าแล้วฮะ
สามแสนห้าแล้วสามแสนหกแล้ว
นี่ไงอ่างตาจากกุ้งยิงแต่ก็ไปรักษาแล้ว
ใครสามแสนห้าสามแสนหกโอ้จ่าเอ็มมันได้เยอะอยู่แล้ว
นี่ครับเอาเจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมครับพี่โอ๊ต
ครับ อะไรครับ
เจอแล้วหนุ่มรอประจำ
ไหนไหน โอ
สาม้ สามแสนหกครับตอนนี้
สามแสนหกครับ
จะจะจะสี่แสนแล้ว
ครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุก
นี่
ๆ ช่องเลยนะครับ
ครับผม
ช่องพี่โอ๊ต
ฝากช่องด้วยแมงกะพรุน
พี่แมงกะพรุน
เดี๋ยวนี่นะครับอ๋อนี่นะครับแมงกะพรุนนะครับ
อันนี้ช่องใหญ่นะครับ
ค่ะ
ใหญ่มากใหญ่แต่ตัวครับ
ใหญ่
ขาใหญ่ขาใหญ่
ขาใหญ่ใช่ครับขาใหญ่
แม่ปูแม่ปู
พี่เฟื่องแล้วก็
นี่
อืม
แมงกะบี้ฟิล์มนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ฝากช่องด้วยนะคะ
อ่าได้ข่าวว่าอ่ามีคนมีคนปลื้มหมู่โจฮะ
ผัดกะเพราไข่ดาว
อ่า
เมื่อวาน
ไหนใคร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 
เยอะเลยเหรอเนี่ย
แอบ
อย่าสิ
แอบแอบจับมือด้วย
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดแหละ
เหรอ
แอบจับมือด้วยนี่โอ้สารภาพในวันนี้
อ้าวเหรอ
ชอบชอบอะไรตัวในตัวหมูโจครับ
อืมนิดนึ งฮะ
อ่าถามหน่อยถามหน่อย
ชอบอะไร
ชอบเหรอ
อืมอืม
ก็ชอบที่แบบว่าโสดหรือเปล่า
อืม
ไอ้
ตายแล้วถูกใจโอ๊ตนะครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
เข้าแล้วงานเข้าแล้ว
แล้ว
ไอ้เขินเขินมีเขินครับ
ชอบ
มีเขิน
อ่า
เอาแล้ว
มีเขิน
ชอบเพราะโสดนี่แหละ
ทำไมเนื้อหอมขนาดนี้
หอมหอมไหน หอมขนาดไหน ขอดูตัวอย่างเฮ้ยขอดูตัวอย่าง
เอ่อที่สำคัญคืออายุน้อย
มันหักหน้าสั่นอีกก็
หน้าสั่นเลย
อืม
ยี่สิบสองใช่ไหมตอนนี้เนาะ
สิบสอง
เท่าไหร่นะ
เอ็ด
สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ถึงเพิ่งเป็นอ่าเขาเรียกว่าทหารใหม่นะ
โอ้ เขาเรียกว่า วัยขบเพาะ
ไอ้ยาไวครบเหาะด้วยไวครบเหาะ
โอ้นี่เชี่ยวชาญนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวน้องโจเขินนะเนี่ย
หน้าแดงโจหน้าแดง
กินข้าวแล้วกินข้าวไม่ได้แล้ว
เออเฮ้ยกินข้าวกินข้าวเด็กกินกินนะกินกินข้าว
กรอบใช่ไหม
โอ้นะ
virgin นะ
ครับสนุกสนุกเนาะ
เอาแล้ว
สนุกสนุกละ
สนุกสนุก
แต่ถ้าได้จริงก็เอาใช่ไหม
ถ้าจริงก็ดีนะ
เฮ้ย เฮ้ย
หมูโจครับ
ขอบคุณ
ผมว่ามัดโอ๊ตก็คุมด้วยถุงดำเลยว่ะนะอืม
ถุงดำเลยเนาะ
ถุงดำ
ถุงดำเลยถุงดำเลย
ทุ่งดำไปนะครับ
เออเออถุงปุ๋ยนะ
เอาแค่ชั้นเดียวไม่ต้องเอาหกชั้นนะเอาแค่ชั้นเดียวพอ
ยูเรียยูเรีย นะครับ โอ้วันนี้นะ ได้เกียรตินะฮะ
คึกคักเนาะ
เขิน
คือคัก
คึกคัก
คึก
ใช่
มาก
คักวันนี้คึกคักนะครับ
เลยนะ
ยูทูบเบอร์สายลุงพลกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่ง
นะครับผม
ครับผม น่ารักมากครับ
ในรอบในรอบกี่เดือนนะ
โอ๊ตโอ๊ต
เกือบปีอะ
ฮะครับ
เห็นเห็นหมู่โจอ่ะ
อ่า ฮะ อืม
ในช่อง YouTube กับตัวจริงเป็น
ยังไงต่อไงต่อ
อ่าบอกได้เลยนะครับ
ไงบ้าง
FC ทุกท่านที่
ว่าว่า ว่า
อ่า
ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
ฮะ
เฮ้ยไอ้ยะ
คือคือโอ๊ตเห็น้ในในช่อง
โอ
เออ
เนาะน้องเขาไม่ได้หล่อเหมือนตัวจริง
แน่
เออ ก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตัวจริงหล่อกว่าใช่ไหม
อ๋อ
พอมาเห็นตัวจริงอุ้ยมีกล้ามด้วยนะอะไรอย่างงี้
ไอ้ยะโอ
เออ
ถึงขั้นเก็บอาการไม่อยู่
้
อ่าเก็บ
เก็บอาการไม่
เลยนะ
อาการไม่อยู่
อยู่
เก็บทรงไม่อยู่เขาเรียกเก็บทรงไม่อยู่ใช่ไหมเอ้ย
นะ
แล้วแล้วมีมีอีกอย่าง
รอมวย
อ่า
หนึ่งคือใน
ก่อนรอกับข้าว
ในในในโซเชียลอ่ะ
อ่า
เราจะเห็นทุกคนขาว
ว่าไง ขาวเหรอยกเว้นแมงนะฮะ
อ่า อย่าง ทุกคนดูเหมือนจะต้องเพิ่มบวกไปอีกห้าสิบห้าสิบ
โอ้โห
SP อะไรอย่างเงี้ยครับ
SP
เออ SP
เลยเหรอ
เออ
ห้าสิบบวกบวก
ใช่บวกบวกอย่างอย่างคนอย่างเช่นอย่างเช่นใครดีเนาะอย่างพี่เสือเราก็คิดว่าเออไม่ได้ดำขนาดนี้โอ้โหแต่พอเจอตัวจริงแล้วแบบ
อ๋อ ดำมาก
ผิวเข้มมาก เพราะว่าโอ๊ตไม่คุ้นชินไงโอ๊ตเป็นคนเหนือโอ๊ตก็ผิวขาวกันหมดอะไร
นี่เพื่อน
เออเออ
อย่างเงี้ยที่มานามา
โอ้กินข้าวต้มด้วย
เออ
ครับ
กินข้าวต้มด้วย
ก็เลยแบบว่า เซอร์ไพรส์
หานอนนะหานอน
ได
โอ๊ตโอ๊ตกำลั
เซอร์ไพรส์
้
งจะบอกว่าทุกคนน่ะที่เห็นในกล้องขาวๆอย่าไปเชื่อ
อ๋อพิมพ์น้ำไปเลย กินกล้วยแล้ว จามเลยนะ
อ่า
นะคะ อ่า ตัวจริงเนี่ยไม่ได้ขาวอย่างที่คิดใช่
ใช
อ๋อมัน
ไหม
่
เทาๆ
เหมือนน้องโอ้อะ
เออเออ
อุ้ยผิวเข้มมากเลยอะไรอย่างงี้
ใช่เหรอโอ้ก็ผิวขาวเนี่ยเหรอครับ
ผิวเข้มเข้มเกิน
อ่า เอาเข้มเกินตากแดดหรือเปล่า
เราเราไม่ได้คิดว่า
แมงแมงกะบี้อย่าเอามาเทียบกับตัวเองสิ
ไม่ทีแรกอาจจะขาวอยู่ พอมาทำ YouTube แล้วค้ำเลย
คึกคัก
ค้ำเลย
ใช่โอเปลี่ยนสีผิวนิด
ตากแดด
ทีแรกขาวอยู่
นึง เนี่ยดูสิโอเป็น
ตากแดด
โดยเฉพาะภาคสนามเนี่ยค้ำค้ำ
สีผิวสองชั้นอะ
ไม่พี่อ่ะก็จริงๆ
เลย โดนแดด
ก็ขาวกว่านี้อะแต่พอมาทำ YouTube
อืม
เพราะว่าเราลุยไง
ที่กกอก
ลุยครับภาคสนามลุยแล้วฮะ
อ่า ก็จะดำขึ้นพอมาอยู่
นี่นะครับ
นะครับ
นี่แล้วก็ดำ
นี่ครับ
คนดังเยือนกกอกนะครับ
ใช่ ไม่เหมือนอยู่บ้าน
นะเอ้ย ไม่ดำหรอก
ไม่ไม่ยังพูดไม่จบเลย
ไม่บอกว่าคนดัง
พอมาเจอหมู่โจเป็นยังไงนะตัว
ดำ ดำ
ก็เจอตัวจริงก็บอกได้ขอสามคำ
จริง
น่ากิน
ใจละลาย
เฮ้ยอะใจละลาย โอ
รู้สึกว่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตดีใจมากกว่าเพื่อนนะ
้ยเขิน
ไปไม่เป็นแล้วฮะ
เฮ้ย
ก็โอ้โห คือมุกของเราสมัยก่อนเนาะสมัยที่จ่าเอ็มโอ้ก็ติดตามจ่าเอ็มตั้งแต่แบบหลักพันอะอืม
ไปไม่เป็นแล้ว ฮะหลักพันเลยเหรอ
หลัก
ใช่ใช่
ดูดูท่าเขินเมื่อ
พันใช่
โอ้
กี้เนาะ
แฟนพันธุ์แท้
มันแท้มันแท้
แฟนพันธุ์แท้แล้วก็สมัยนั้นเราอ่า
น้องน้องโจเขิน
อืม
อ่า สมัยนั้นแอดจ่าเอ็มจะแบบไลฟ์สดบ่อย
ไลฟ์สดบ่อย
อ่า แล้วเราก็จะชอบไปแซวแล้วนางพูดดังได้ไหมนางก็จะขนผู้ชายทั้งกองทัพมาอวดอะไรอย่างนี้มีเพื่อนคนนั้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วแล้วแล้วจ่าเอ็มแล้วบางทีก็
อืม จริงเหรอ เอาแล้ว
ช่วงนั้นว่างก็
พา
มันช่วงมันว่าง
บางทีก็พาไปเล่นวอลเลย์บอลอะไรอย่างนี้
อืมวอลเลย์อะวอลเลย์บอล
แล้วก็แนะนำว่าคนนี้ชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนั้นอะไรอย่างนี้
โหผมว่า คนนี้นี่แฟนมันธุ์แท้เลยครับแสดงว่าดูแต่แต่คลิปแรก
แล้วเจอเจอตั่วจริง
ใช
ๆอืม
กี่ครั้งแล้วกับจ่าเอ็ม
เจอตัวจริงครั้งแรกเลย
กับจ่าเอ็มอะนะ
เมื่อวานเมื่อวาน
เจอเมื่อวาน
เอาเป็นยังไงบ้างอ่าอ่าเจอ
อ่าเพิ่งครั้งแรกใช่ป่ะ
เมื่อ
เจอตัว
อ่า
วาน
จริง
อืม
เจอตัวจริงเหรอ
อ่าจ่าเอ็มตัวจริงเป็นยังไง
ตัวจริง
อืม
อ้วนครับอ้วน
ก็
อ้วน
คือเมื่อก่อนตัวตัวเล็กๆไง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นอ่า
ไม่หรอกเขาก็
ตัวเล็กๆ ไม่อ้วนนะโอ๊ตมองว่าเป็นบึกบึน
กำลังโตกำลังโตครับกำลังโต
บึกบึนมากกว่า
อ๋อเด็กกำอ๋อคนกำลังโต
อ่า
ถ้าอ้วนจะต้อง
คนกำลังโต
คือกำลัง
กำลังกิน
อย่างต้นฮักเนี่ยครับ
จะ
กำลังนอนเงี้ยเนาะ
อ้าวใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ครับ ถ้าอ้วนอย่างต้นฮักเนี่ย
คดีคดีเก่าเรายังไม่จบนะครับอ่
เอายังไม่จบเหรอ
เอาอีกละเอาอีกละเอาอีกละคดีเก่าอีกละ
า
ไม่เขินไม่เขิน
เอา
ครับ
โอ๊ตยังไงมีอะไรฝากบอกนะ
อ่ะสรุปอย่าแซวอย่าอย่าแซวน้อง
ฮะ
มีอะไรจะบอกไหมเจอตัวจริงแล้วเนี่ยมาบอกเลยนะ
เขาเยอะเดี๋ยวน้องเขาเขิน
มีอะไรจะบอกเหรอ
ยินดีครับยินดีที่ได้ที่รู้จักนะครับพี่โอ๊ต
อ่ะบอกผ่านผ่านสื่อเลยครับ
ครับ
อ่าจับมือหน่อยจับมือ
อ่าจับมือแล้ว
อ่ะจับมือ
วิ
โอ้ยนี่นะครับ
นี่นี่นี่
ขอบคุณครับ
นี่ครับทอดเด็ด
ดมดมยังดมยัง
น้องแมนครับ
จากเคยเห็นแต่คอมเมนต์นะครับ
ดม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 
ดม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 โอ้
น้อย
เอาแล้ว
จากเคยเห็นแต่คอมเมนต์
เอาแล้ว
คอมเมนต์
ใช่เรามาเจอมาเจอตัว
ก็จริงๆแล้วอะเมื่อก่อนคือโอ๊ตเป็นอวตาร
ตัวจริง
เอาตานะฮะ
คือใช้เป็น CM CNX กาย
อ่ะ ครับผม
แล้วก็ไม่มีรูปไม่มีอะไรโปรไฟล์ใดๆไม่มีเลยแต่ว่า
ไม่มีไม่มี อ่าไม่มี
ได้แรงบันดาลใจจากจ่าเอ็ม
อ่าอ่า จ่าเอ็ม
อ่าจริงๆเป็นจ่าเอ็มบอกว่าเป็นคนที่ไหนเชียงใหม่หรือเปล่าเชียงใหม่ใช่ไหม
อืม ยังไงต่อ
CNX อะไรอย่างนี้แล้วก็
ใช่เชียงใหม่ไหม
คือชอบประทับใจที่จ่าเอ็มจำชื่อเราได้เลยทันทีแค่บอกครั้งเดียวจำได้แล้วทีนี้
อ่าอ่า ไงต่อไงต่อ
อ่าเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า <laughs> เอ้ยรับมุกเราก็เหมือนกับว่ายอมรับอ่า LGBT ได้
เออเออ อ๋อ
LGBT ได้เราเราเรารู้สึกว่าเราชอบผู้ชายที่เออต่อให้เขาไม่ใช่เกย์อะไรยังไงแต่เขาแบบรับเราเราในตัวเราได้แล้วก็ทำไมไม่ติดรูปล่ะ
อ่าฮะ เออเออเออ อ่า
<laughs> โอ๊ตก็เลยตั้งแต่วันโอ๊ตก็เลยใส่
ครับ ก็
ก็ใส่รูปเลยอ๋อ
รูป ใส่รูปโปรไฟล์เลย
ก็จริงๆจ่าจ่าเอ็มก็เป็นลุกนะฮะ เป็นลุก
ไม่ในค่ายมีเยอะ
ไม่นะ
ในค่ายมีเยอะ
ในค่ายมีเยอะ
ในค่ายมีเยอะในค่ายมีเยอะอยู่
วันหลังต้องเอาโอ๊ตไปนะฮะต้องเอาโอ๊ตไปใน
ครับก็เลยสนุก
แสดงนี่ที่ว่าใส่โปรไฟล์นี่คือแรงบันดาลใจจาก
ค่ายนะ ฮะ อ่ะ
ใช่แรงบันดาลใจจากเอม
จากเอ็มเลยที่ว่าเอา
อ๋อ
เป็นคนกระตุ้นให้เรามีรูปในโปรไฟล์ก็เลย
รูปมาใส่ เออ ใช่
ผม
มีรูป
อ่าอ่า
ชวนเปิดช่องตั้งแต่แรกๆแล้วนะ
ใช่ชวนชวนเปิดช่อง
นานแล้วนะทำไมไม่เปิดนะ
ไม่ยอมเปิดสักที
ไม่เปิดเพราะว่านั่นแหละไม่เปิดสักที
เนี่ยมันคงไม่ว่างเนาะ
ไม่ว่าง
ไม่ได้ว่างเพราะว่าอยากช่วยลุงพล
อ่ะ ตอนตอนนั้นไม่ว่างเพราะอะไร
อืมอืม
ตอนนั้นอ่า
อะไรเนาะ
คืออย่างที่บอกเมื่อวานที่ในคลิปของเมเด
ครับ
คือเราเราอยากกระตุ้นให้ให้ลุงพลเป็นที่นิยม
ไงเอ่ย
อืม
แล้วเราเลยผลักดันช่องต่างๆ
อืม
อยากให้มียอด sub เยอะๆ
อืม
อ่า
อ๋อ
ในในส่วนลุงพลโอเค popular
อืม
เป็นดาวค้างฟ้าไปตลอด
อื
แต่ว่าในส่วนของช่องยูทูบเบอร์หนึ่งเขาก็จะได้ยอด
ม
sub ยอดวิว และเป็นที่นิยมของต่างๆ ต่อให้มีช่องมากน้อยแค่ไหนอะ
อืม
สุดยอดสุดยอด
อืมสุดยอดจริงๆนะฮะ
ด้วยความแตกต่างของคนเนาะ
อืม
ทุกคนจะมีความชอบที่แตกต่างกันอยู่แล้ว อ่า ทีเนี้ยกลับไปที่ตัวของยูทูบเบอร์เอง
โจนะ
อืม
ครับ
ก็จะได้มีกำลังใจ
ครับผม
ในการทำอ่าเรื่องราวเกี่ยวกับลุงพล
อือฮึ
อืม
ต่อไป แล้วก็จะมี FC ของของตัวเอง
อืม
นะครับ
อืมใช่
ก็ คิดแบบนี้
สุดยอดครับ
ความคิดที่บวกมาก
ขอบคุณ
คร
ตบมือครับจ่าเอ็มตับมือครับ
บเอ้ย
ว้าวขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ความคิด้สุดยอดจริง
โอ
ได้แรงบันดาลใจนะ
อ่า
เขาจะเป็นคนกระตุ้น
ครับ
อ่า
กระตุ้นตลอด
ในไลฟ์สด
ขึ้นแต่ละช่
<laughs>
เอ ช่องเลยทุกช่องเลย
กระตุ้นกระตุ้นยอดจนชนิดที่ว่าตอนนั้น
เหมือนมันมีสีสันขึ้นมาถ้าพี่โอ๊ตเข้าไปในไลน์น่ะ
ใช่
ใช่มีสีสันแล้วจ่าเอ็มเขาจะเป็นช่องหนึ่งที่รับมุก
อืม
ตลอด เออช่องช่องอื่นก็คือรับมุกแบบว่าแซวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีมีตัวตน
อืม
เรามีคุณค่า
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยจ่าเอ็มรับมุกเรา คือเห็นแค่คอมเมนต์บางทีไม่ได้เขียนอะไรมากว้าวหรือส่งสติกเกอร์อีโมจิอะไรเงี้ยจ่าเอ็มก็ทักอ้าวพี่ออนมาแล้วพี่ออนมาแล้ว
อืม
แต่มันมีหน้าทึ่งเอาอีกละสถิติมาอีกแล้ว
อือฮึ
อืมสติสตินะ
สถิติ คือโอ๊ตชอบสถิติเนาะเมื่อวานเราคุยที่ช่องเมเดย์ก็บอกว่าสถิติของจ่าเอ็มมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อ้าว ของจ่าเอ็มอ้าวลอง
อ่า สถิติของจ่าเอ็มมีอยู่ครั้งหนึ่ง
เผยมาสิ ค่ะ
อ่า ตอนนั้นละคือหลังจากนั่งสมาธิที่มีการพิธีบวงสรวง
อะไรเนาะ อืม
อืม
แล้วจ่าเอ็มก็เหมือนกับขึ้นเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันดึกแล้วเนาะเที่ยง
อ๋อ
อ่า
คืน
ขึ้นเล่นๆห้าพัน
แล้วทีเนี้ยขึ้นเล่นๆไม่ได้คิดอะไรมากเหมือนว่า
อืม
อืมขึ้นเล่นๆแล้วทีนี้ก็ เอ๊ะอะมันดึกแล้วไงครับเที่ยงกว่าแล้วว่าแล้วจ่าเอ็มจะนอนแล้วแล้วก็ขึ้นไลฟ์
เออ อ่า
แล้ววันนั้นอะแอบดันเล่นๆเหมือนกัน คนมาสามพันห้าเนาะ
เออ
อืม
คือมันเยอะนะครับสามพันห้าแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยก็ดันมา
เออ
พันหนึ่งก็ดีใจแล้ว
แต่ก็ ก็เลยดีใจ
เออ
สามพันห้านี่คือว่าสุดฮิตนะ
คือมันคือมันดึกแล้วไง
ไม่ก็ขึ้นเล่นๆไง
อืม
อืม
นานๆ
คือเขา
ขึ้นเล่นๆ
ทีก็ขึ้น
นอนกันหมดแล้วอ่ะ
ก็นอนกันหมดแล้วก็แบบโห
นั่นน่ะดึกแล้วก็ฝูง FC มาดูนะ
เออ
เราก็เลยรู้สึกภูมิใจ
อ้าวจ่าเอ็มจ่าเอ็มขึ้นเลย
ใช่แล้วก็
มีอะไรเกิดขึ้น
เราอ้อนี่
นะสรุปแกงหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
มีแกง
ไม่ได้แกงใช่ไหม
ก็นี่ตอนนี้ยังอ่าทำคลิปกันหลายช่องเนาะก็ฉายาของแอดจ่าเอ็มก็คือ อยากรู้ไหม
อ่า
อยากรู้อยากรู้
ว่า
เผย
ฉายาว่า
ว่า
องครักษ์พิทักษ์ลุงพ
โอ
ล
้รับพิทักษ์ลุงพลนะครับ
ครับใช่
นะ
ตอนตอนนี้
แล้ว
คำนี้ไม่ไม่ได้ยิน
บวงสรวงเนาะ
ตอน
นานแล้วนะเนี่ย
บวงบวงสรวงกันบวงสรวง
บวงสรวง
พระอาจารย์พลเป็นคน
นานไหม
นานนะฮะ
พูด
ใช่
อ่าอ่า
พระอาจารย์พลเป็นคนประกาศ
ผมมาใหม่ๆเลยเลยว่ะ
ค่ะ
ประกาศแล้วก็ใช้เกียรติไปจุดเทียนด้วย
อ่า จุดเทียนนะครับ
ค่ะ
ใช่ใช่จำได้
ที่บวงสรวงนะครับ
ครับ
บวงสรวงพอดีมา
ตอนที่
องค์ปู่ปาริจิต
วันนั้นผมมาผมมาวัดครั้งแรกเลยนะบวงสรวงนะ
ผมมา
อ๋อ
อืม
ก่อนหน้านั้น
ใช่มา
ที่บวงสรวง
แล้ว
ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเลยใช่ มาครั้งแรกเลย
เอ็มก็มาวันนั้นครั้งแรก
ว้า
อ่า
ว
ใช่
คือใจใจที่มาวันแรกก็คือไม่รู้ว่าจะมีตรงนี้หรอกว่าจะมีบวงสรวงหรอกตอนแรกที่ว่าจะมาแค่สองสามวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอนี่ก็รอบวงสรวงก่อนจะค่อยกลับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็เลยอยู่เลยวันนั้น
ยาวเลยเนาะ
เยอะยาวเลยมาคือมาครั้งแรก
ยาว
มันมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ
ใช่ใช่
ไม่เรื่องบังเอิญนะครับ
เรื่องมัน
อืม คือเราไม่รู้ว่า
การที่เรามาเจอกัน
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นบวงสรวง
อือฮึ
นี่หรอก นั่นเลยคือครั้งแรกเลยที่มา
โอ้โห
ครับ
ครบยัง
ครับ
สำหรับ
ไอเอ็มครับ
อ่าคลิปนี้นะครับก็ขอจบ
เลยไปหลายนาทีแล้วครับ
ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
โอ้จะจะเอายันยี่สิบนาทีเลย
และ
เอาสอนคลิปเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
ค่า